สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักว่าภาษีสรรพสามิตแท้จริงแล้วคืออะไรครับ ภาษีสรรพสามิตคือภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าและบริการบางประเภท โดยมีกรมสรรพสามิตเป็นหน่วยงานที่ดูแลการจัดเก็บ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริโภครับภาระภาษีสูงกว่าปกติครับ สินค้าและบริการมีลักษณะฟุ่มเฟือย หรือสินค้าที่ได้รับผลประโยชน์พิเศษจากภาครัฐ หรือเป็นสินค้าที่บริโภคแล้ว มีผลเสียต่อสุขภาพและศีลธรรมอันดี สินค้าที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือเป็นสินค้าที่ก่อให้เกิดภาระต่อรัฐบาล ในการที่จะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริการแก่ผู้บริโภค จะเห็นได้ว่าภาษีสรรพสามิตนั้นไม่ใช่แค่เหล้าหรือบุหรี่อย่างที่ใครหลายคนเข้าใจนะครับ และภาษีที่เก็บมานั้นนำไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และนี่คือ Insight Excise สรรพสามิตเคียงคู่ประชาชน